แอนโทนีฮัตสันไปดูนักเตะ
ครับ
U22 นะครับในชุดซีเกมซ้อมอีกแล้วแสดงว่าต้องการจับตาดูนักเตะบางรายที่สามารถดันขึ้นชุดใหญ่ได้
อืม
ทีมชาติไทยไม่จำเป็นต้องใส่ full team ในเกมนี้หรือเปล่า สิ่งที่จะต้องกังวลเนี่ยในเกมนี้มีอะไรบ้างไหม
อย่าเจ็บ
ครับ
อย่าโดนเหลืองหรืออย่าโดนแดง
มาดูครับ 11 line up ผู้เล่นทีมชาติไทยนัดเจอสิงคโปร์หน่อยดีกว่านะครับว่าจะ rotation ยังไง
ครับ
ฟันธงครับทีมชาติไทยเจอสิงคโปร์ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้นะครับอยู่กับพี่เต้ยกับแตงโมเช่นเคยนะครับพี่เต้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สำหรับซีเกมครั้งนี้นะครับอ่ะคราวนี้เข้าสู่ทัวร์นาเมนต์แบบแท้จริงแล้วนะครับเพราะว่าแน่นอนล่ะมีพิธีเปิดกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทีมชาติไทยของเราเนี่ยลงสนามในฟุตบอลนะครับก็ลงสนามไปแล้วในเกมแรกแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขออนุญาตมาไล่เรียงกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละกลุ่มแต่ละสายเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรคือเตะนัดเดียวเข้ารอบนี่มันก็มีนะ
ครับ อืม ครับ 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 มันก็เป็นไปได้หมด
ครับนะฮะหรือว่าเตะนัดเดียวตกรอบมันก็มีนะ
มันก็มีถ้าคุณโดนเยอะ
นะครับคือต้องบอกเลยนะครับว่าซีเกมครั้งนี้เนี่ย มันมาในระบบที่แข่งน้อยกว่าเดิม
ครับ
แล้วก็ดูแล้วเกมแรกๆเนี่ยความตื่นเต้นมันอาจจะน้อยลงไหมพี่เต้ยว่า
มันก็เขาเรียกว่าถ้าจับได้อยู่สายที่คู่ต่อสู้ไม่ได้แข็งเกินไปมันก็จะทำให้ทีมมันมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็วางแผนได้เยอะ
ครับอ่ะจากเกมแรกนะครับที่เราถล่มทลายเดี๋ยวผมไล่ย้อนเพราะว่ามันแข่งห่างกันเหมือนกันเนาะปกติแล้วซีเกมต้อง2วันแข่ง
ครับ ครับ คือถือว่าได้พักเยอะเออ
นะครับคือมีเวลานักเตะไปเตะมา2เกมแล้วนี่ยัง
เข้าใจวิธีการกันมากขึ้นเออ
สบายๆอยู่เลยนะครับเกมแรกเนี่ยชนะมา 6-1 ก็ได้ประตูจากยศกรบูรพานะครับ
ครับ
แล้วก็ศิรภพวันดีแต่ว่ากว่าเราจะได้มันท้ายครึ่งแรก
ครับ
นะฮะแล้วก็มาได้ศิรภพวันดีแล้วก็เป็นอิกลาสนะครับแล้วก็ยศกรกดแฮตทริกเลย
ครับ
จบเรื่องจบราวนะครับแล้วมาเป็นคณะคำยก
ครับ
แต่ว่ามาเสีย1ประตูนะครับในช่วงท้าย
อืม
ครึ่งหลังแล้วนะครับ90+3 นะฮะคิดว่าในเกมแรกมีอะไรจะคอมเมนต์เพิ่มเติมไหม
สมาธิ
ครับ
สมาธิในช่วงครึ่งแรกในการเร่งจังหวะเนี่ยมันอาจจะต้องมีจังหวะเร่งจังหวะเบาจังหวะผ่อนมั่งแล้วก็หลังจากนำไปเยอะแล้วก็ต้องมีสมาธิในเกมรับ
ครับแต่ว่าดูแล้วผมว่าการที่ลงสนามไปถึงแม้ว่าจะเจอทีมไม่ได้แข็งมากนะครับเราก็สามารถทำผลงานได้ตามคาดนะ
ครับ
ฮะยิงไปครึ่งโหลนะครับแต่ว่าช่วงครึ่งแรกอาจจะอึดอัดนิดหน่อย
อืม
นะครับดูตารางคะแนนกันหน่อยนะครับคือถ้าตารางคะแนนเนี่ยทีมชาติไทยลงสนามแค่นัดเดียวบวก 5นะครับมี3แต้มขณะที่ติมอร์โอ้เหลือจะเชื่อนะ2นัดนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะเหนือสิงคโปร์นะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ลูกได้เสีย-3คือแตกต่างเราถึง8ลูกอะ
อืม
แล้วเราต้องเจอสิงคโปร์เราจะต้องแพ้ถึง7อะ
อืม
นะครับ มันเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเข้ารอบ 99.99 เลยไหม
ใช่คือประมาทไม่ได้แต่ว่าโอกาสเกิดขึ้นได้มันก็ยาก
ครับนะฮะซึ่งคือตอนนี้มันแทบจะลอยลำไปแล้วสุดๆนะครับในกลุ่มของเราเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวตัวผู้เล่นวิธีการเล่นเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ครับ ครับ
ดูกลุ่ม B กันหน่อยครับกลุ่ม B มาเลเซียเนี่ยเอาชนะไปนะครับมี3แต้มในเกมแรกนะครับลาวก็ เตะครบ2นัดเนี่ยไม่มีสักแต้มขณะที่เวียดนามก็ชนะมาเช่นเดียวกันนะครับก็มี3แต้มนัดสุดท้ายของกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเจอกันเองมาเลเวียดนาม
อืม ครับ อืม น่าสนใจนะอืม
ถ้าหากว่าเสมอ
อืม
ก็เข้ารอบทั้งคู่ นะครับเพราะว่าติมอร์มัน3แต้มแค่นั้นเนี่ยนะครับมันไม่มีทีมไหนมี4 แล้วอะ
ครับ ครับ ก็คือต้องดูว่าจะเล่นกันแบบไหนเออ
ครับโอ้จับมือหรือเปล่านะครับเพราะว่ากลุ่ม C เนี่ยฟิลิปปินส์6แต้มเต็ม
ลอยแล้วอืม
นะครับสุดยอดนะครับชนะอินโดด้วยแล้วอินโดนีเซียเนี่ยเต็มที่คุณมีได้แค่3แต้ม
ครับ อืม
3แต้มถ้าหากว่าไอ้กลุ่ม B ที่ผมบอกไปอะเสมอกัน
เสมอกันก็ไม่เพียงพอ อืม
แล้วพี่เต้ยมองว่าเขาจะเสมอไหมหรือว่าจะยังไงถ้าคาดการณ์ในเรื่องของการเตรียมตัวเตรียมแผน
ต่างคนต่าง save อะ
มันไม่จำเป็นต้องลุยนะ
แค่นั้นแหละ มันต่างคนต่าง save แต่ว่ามันก็ต้องดูว่า พอหน้างานแล้วเนี่ยบรรยากาศจังหวะมันเล่นกันเป็นยังไงพวกนี้แหละครับอืม
ครับเพราะการเข้าสู่รอบรองเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีไขว้มันก็สามารถเป็นไปได้หมดตอนนี้มันยังไม่ได้ออกมา
อืม คือทุกคนมีโอกาสเจอกันหมดอืม
ครับนะฮะอ่ะเดี๋ยว
ครับ
รอดูแล้วกันว่าคู่นี้น่าสนใจขนาดไหนเพราะว่าเตะก่อนเรา
ครับ
นะครับเตะ11ก่อนเราไงเตะ4โมง
อืม เรารู้ไงอืม
เรารู้เราก็ดูเลยว่ามันเป็นยังไงแล้วน่าจะคาดการณ์กันได้ว่าจะเจอใครละ
คือตามหลักเนี่ยถ้าเขาเสมอได้เขาต้อง save ทั้งสองทีม
ครับ
เพราะเขาจะต้องรู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะดูเราด้วยแล้วเดี๋ยวตัวจะไม่สดด้วยมันหลายอย่าง
แล้วก็เผื่อไม่อยากปล่อยของหมด
เป็นไปได้หมด
ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาให้รู้เขารู้เราไม่รู้ดีกว่าซ่อนไว้ก่อนดีกว่า
ใช่ครับ ครับ
นะครับแล้วไปรอดูคู่ไทยด้วย
ครับ
ไทยก็อาจจะต้องซ่อนถ้าพูดกันตามตรงทีมชาติไทยไม่จำเป็นต้องใส่ฟูลทีมในเกมนี้หรือเปล่า
สำหรับผมไม่จำเป็นแน่นอน ถ้าผมเป็นโค้ชนะเพราะว่าแต่ว่า ไม่ฟูลแต่ต้อง save ด้วยอ่า
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเกมเจอกับสิงคโปร์เนี่ยต้องยอมรับว่าสิงคโปร์เนี่ยโดนมาเยอะนะครับโดนมา3แต่เราถล่มนี่ถ้าคิดตามแบบหลักการนะครับความน่าจะเป็นแล้วกันนะ
โอ้โห อืมอืม
นี่ยิง18ลูกเลยนะเนี่ย
คือแบบ มันก็ต้องดูสิงคโปร์ก็มาเขาไม่น่าเชื่อว่าจะแพ้อะเราดูแล้วแต่ว่าก็ตีมอร์เขาก็พัฒนาขึ้นด้วยอืม
ครับ อายุน้อยไงก็เอาตัวผู้เล่นอายุน้อยมา
ต้องเข้าใจ เด็กๆทั้งนั้นอืม
มาดูทีมชาติไทยกันหน่อยดีกว่าล่าสุดนะครับแอนโทนีฮัตสันไปดูนักเตะU22
ครับ
นะครับในชุดซีเกมซ้อมอีกแล้วแสดงว่าต้องการจับตาดูนักเตะบางรายที่สามารถดันขึ้นชุดใหญ่ได้
อืม ก็เป็นเรื่องปกติที่ว่าโค้ชชุดใหญ่ก็ต้องดูชุดที่ใกล้เคียงกันก็คือ U23 ทั้งหลายเนี่ยแหละเขาจะดูนักเตะที่อยู่ในข่าย
อืม อืม อืม
ตอนทุกทีมทั่วโลกเขาทำลักษณะเดียวกันคือจะมีข่ายนักบอลอยู่ใน U23 ที่พร้อมขึ้นมาก็จะ
อืม อืม
remark ไว้ก่อนว่าคนนี้มีโอกาสมากเท่าไหร่มันจะมีระบบของมันอยู่
ครับคือถ้าเอาหลักๆนะเรามาลองไล่เรียงดูว่านักเตะที่อยู่ในชุดใหญ่อยู่แล้ว
ครับ อืม
อย่างชานนท์ธรรมาเราถือว่าขึ้นไป
ก็มีโอกาสขึ้นขึ้นลงลงมีช่วงหนึ่งขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ยังไม่เต็มตัว
ยังไม่เต็มตัว
ยังไม่เต็มตัวนะครับผู้รักษาประตูอันนี้น่าสนใจสรวัตรโพสมัน
ก็ผมคิดว่าก็ได้อยู่ในข่ายที่เขาดูนะแต่อาจจะต้องใช้เวลาอีกหน่อยในการพัฒนาตัวเองเพื่อขึ้นไปเล่นชุดใหญ่
เพราะว่าทีมไทยลีกคุณตอนนี้ก็ต้องการผู้รักษาประตูยังไงต้องก้าวขึ้นไปก่อน
ครับ ก็ต้องเข้าไปยืนบนเวทีใหญ่ให้ได้ก่อน
แต่น่าสนใจอยากเห็นโอกาสเขาเล่นนะ
ครับ
รูปร่างดีนะครับ และตอนนี้เสกสรรลาตีนี่ถือว่าชุดใหญ่เต็มตัว
สำหรับผมชุดใหญ่เต็มตัวแล้ว
โอ้โหนี่คืออันนี้คือมาช่วย
ยุคคัดสรรนี่ชุดใหญ่เต็มตัวแต่ดึงโควต้ามาช่วยอย่างนี้
เพราะมันมีจังหวะหนึ่งอะที่เสกสรรยิงเข้าไปแล้วฮัตสันยิ้มเลยนะในไทยลีกอะ
เขาก็
ระยองก็ดี
น่า จะตัวโปรดแล้วลูกคนโปรด
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราจะเห็นได้นะครับถึงแม้ว่าเพิ่งจะเข้ามาคุมเนี่ยแต่ว่าลูกยิงไกลของทีมชาติไทยเพิ่งจะกลับมามีบทบาทเยอะในช่วงหลังๆเท่านั้นเอง
ครับ มันก็เป็นสไตล์ของโค้ชแต่ละคนที่มอบจ็อบหรือมอบวิธีการให้
ในลูกยิงไกลนี่มันมอบ job description ให้ไหมว่าซัดเลยหรือไง
บางทีอาจจะเป็นแท็กติกในการ ใช้ผู้เล่นแดนบนตัวบนสุดกดพื้นที่เข้าไปในกรอบเขาแล้วมีพื้นที่ในช่องลายที่2แล้วยิงมันก็ทำได้หมด
นะฮะค่าคณะคำยกเนี้ยถือว่าชุดใหญ่ยัง
ผมว่าขึ้นขึ้นลงลงอยู่
อ๋อ
เป็นจังหวะอยู่
เพราะฉะนั้นนี่ก็น่าจะมีแค่รายของเสกสรรถูกไหม
ครับ
และที่เหลือเนี่ยอ๋ออีกลาส
คนนี้ก็ยังขึ้นขึ้นลงลงสำหรับผมแต่อีกคนนึงก็น่าสนใจนะวาลิชชูทอง
ยังขึ้นลงลง วาลิชชูทอง
คนนี้ผมว่าฮัตสันชอบก็ฮัตสันก็ตามติดตลอดอยู่
ตอนจริงๆแล้ววาลิสเนี่ยโค้ชทุกคนเรียกค่อนข้างที่จะเรียกไปลองดูนะ
เด็กคนนี้มีวินัยสูงตั้งใจสูงอาจจะต้องพัฒนาเรื่องของมุมมองในการเล่นชุดใหญ่แค่นั้นเองผมว่าถ้าเขาพัฒนาจุดนี้ได้นะเขาจะไปได้ดีเลยแต่ว่าในชุดใหญ่ก็จะมีแบ็คเก่งๆอยู่อีกหลายคน
เรื่องลูกเปิด โอ้ถ้าทางด้านขวาก็
โอ้โห
ตอนนี้เค็มเลยดองก่อนเลย
แน่นปักเลยแต่ว่าก็ต้องสู้ไงเพราะมันคุณอยากเก่งแล้วอ่ะคุณก็ต้องสู้อ่ะ
นะครับอ่ะมาดูครับ 11 line up ผู้เล่นทีมชาติไทยนัดเจอสิงคโปร์หน่อยดีกว่านะครับว่าจะ rotation ยังไงนะครับหรือว่าจะจัดเต็มบางส่วนเลยไหมพี่เต้ยเอาของพี่เต้ยดีกว่าว่าเป็นยังไงฮะ
ครับ ครับ สำหรับผมก็จัดมาผมมองว่าน่าจะจัดตัวประมาณนี้ครับ
ไม่ต้องเต็มมาก
คือไม่ต้องเต็มมากแต่หลังเนี่ยเซฟไว้หน่อย
นะฮะอย่างผู้รักษาประตูเปลี่ยนเลยเหรอ
เปลี่ยนคนนี้ก็เล่นได้เหมือนกันเขาทำผลงานได้ดีที่ผ่านมาเขาก็ให้โอกาสแน่นอนนัดนี้เป็นผมให้ลงแน่นอน
ชวพัฒน์ จริงๆแล้วนัดแรกผมก็คาดว่าน่าจะเป็นชวพัฒน์เพราะว่า
ผมคิดว่าเขาอาจจะเรียกเขาเรียกความมั่นใจให้เขาเรียกว่าสารวัตรเจ้าเพชรเนี่ยเรียกความมั่นใจก่อนเพราะหายไปนานในทัวร์นาเมนต์ใหญ่อย่างเงี้ยก็เลยกลับมาเรียกความมั่นใจแล้วมันก็ชนะเยอะมันก็สบาย
สรวัตร นะครับเพราะฉะนั้นนี่อาจจะสลับลองดูไม่แน่ใจ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าโอ้โหแน่นอนมันเข้ารอบอะนะครับบอลเข้ารอบแล้ว
ครับ
นะครับขณะที่แนวรับ4คนนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะเคยเห็นว่าชัยพลอดทนเนี่ยเคยมายืนอยู่ตรงนี้กับพี่วังแล้ว
ครับ ครับ ครับ
และคราวนี้พี่เต้ยก็จับมายืนเลย
ก็ ผมว่าได้ลงอ่ะ
เออ
ก็สลับกันอ่ะแล้วก็เล่นใช้โพลเขาคุณภาพถึงอยู่แล้วตอนนี้มันเล่นได้สบาย
เออ เออ แล้วมันไม่กลัวที่พลเอกจะพักนานไปเหรอเพราะนี่มันพักกี่วันนะเยอะนะเหมือนกับว่าแมตช์แรก3แล้วมาเตะอีกที15เลยนะถ้าเข้ารอบไปเนี่ย
ครับ ก็คือ เขาก็ใช้ได้แหละเชื่อผมสิผมเป็นผมว่าโค้ชวังน่าจะเซฟบางคนไว้ด้วยว่าใช้งานหนักไง
ครับ เดี๋ยวต้องไปเล่นสโมสรด้วย
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่แน่พีทีประจวบใช่ไหม
ครับมันสลับไปสลับมา
แต่ชัยพลอดทนไม่มีปัญหาตรงนี้
ไม่มีครับ
ขณะที่ทางด้านขวามีคนเดียวครับก็น่าจะต้องใช้ไหม
น่าจะใช้คนเดิมอยู่ผมมองว่า
ครับพิชิตชัยเสียงกระโทก
ผมก็ยังคิดไม่ออกนะ
คือเกมแรกเล่นดีอยู่นะ
ครับ
มีเติมมีขึ้นไปหม่งมีหลายจังหวะ
แล้วก็ พี่ชัยหรือเจ้าแบงค์เนี่ยค่อนข้างแข็งแรงอยู่แล้วแล้วก็รักษาร่างกายดีเพราะนั้นเล่นน่าจะประคองตัวเองได้สบายในนัดนี้
ครับนะครับรวมไปถึงคู่เซนเตอร์แบ็กปรับเหรอฮะปรับมาใช้
ครับ คู่เซนเตอร์แบ็คผมว่าน่าจะลองใช้คู่นี้ดูให้โอกาสพระพลศึกษากิจดูในนัดนี้ก่อนหน้านี้เขาเคยเล่นมาแต่อาจจะยังในยุคโค้ชวังอาจจะใช้งานน้อยหน่อยแต่ว่าก็ยังติดยุคนี้อยู่เป็นผมคิดว่าโค้ชวังน่าจะลองนัดนี้คู่กับคู่ชนะพันธ์บัวผันนี่ตัวหลักอยู่แล้วก็อาจจะมายืนคู่กันแล้วมันอาจจะลองดูซิประคองช่วยกันซึ่งกันและกัน
ครับ ครับคือทางภัทรพลเนี่ยเคยลองดูแล้วอาจจะมีเรื่องของความบางไหมเกี่ยวไหม
ก็โตแล้วไม่บางแล้วแต่ว่าแค่อาจจะมีเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องลงเกมบ่อยขึ้นหรือได้โอกาสมากขึ้นพิสูจน์ตัวเองเขาก็มีประสบการณ์ระดับหนึ่งแล้ว
เอ๊ะแต่ก่อนหน้านั้นลงตัวจริงตลอดเลยนะ
ในยุคนิชิกายะเนี่ย
เออ
ก็ตอนนั้นเซนเตอร์
สโมสร
สโมสรก็ลงบ้างแต่ว่าเซนเตอร์แต่ละคนก็ บางคนก็อยู่ญี่ปุ่นบางคนก็มาไม่ได้อย่างเงี้ยก็เลยเขาได้โอกาสลงต่อเนื่อง
อืม อ
แต่พือมาหลังจากนั้นเนี่ยทุกคนกลับมา
ม เออ
มันก็กลับมาแข่งขันกันมันก็เป็นอย่างนี้
นะฮะขณะที่ตรงกลางตัวรับพี่เต้ยเลือกใช้เหมือนเดิมนะครับ
ใช้คู่เดิมครับเซฟไว้ก่อน
แต่เอาตัวจริงๆมาเยอะแล้วนะ
ผมก็มองว่าใช้คู่นี้ก่อนแล้วอาจจะมีการปรับในครึ่งหลัง
สัญญาของสโมสร
อาจจะมีอย่างนี้เพราะว่าคู่นี้น่าจะไม่มีปัญหาน่าจะลงได้
ยศกรนาถสิทธิ์กับสิทธาบุญล่า
ครับ ครับ
ประทับใจไหมเกมแรกหรือว่ามันยังมองไม่ได้หรอก
ก็ ดีระดับหนึ่งแต่ยังไม่ได้ดีที่สุดหมายถึงเล่นคู่กันได้ยังไม่ได้เจอทดสอบหนักๆไงแต่ว่า 2คนนี้สามารถเล่นร่วมกันได้แล้วก็เหนียวทั้งคู่เพราะเหนียวเนี่ยเกมรับมันสบาย
อืม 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 อืมนะครับก็จะมีบทบาทในเกมรับเยอะหน่อย
ใช่ครับ
ธนกิจโชติเมืองปักเนี่ยอันเนี้ยหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันยังไม่ พลุแตกเหมือนตอนก่อนที่จะถูก drop ไปอ่ะไอตอนนั้นที่บุรีรัมย์ drop ไปอ่ะ
เข้าใจ ครับก็ต้องรอจังหวะความมั่นใจอันนี้ยังเก่งเล็กในทีมอยู่เก่งใหญ่ก็ให้พักเก่งเล็กต้องโชว์ก่อนเพราะว่าก็ถือว่าเป็นโอกาสของเขาผมเชื่อว่าโค้ชวังให้เล่นต่อเนื่องเพราะว่าพอเวลาเข้ารอบรองเนี่ยอาจจะต้องไปนั่งสำรองด้วยซ้ำผมมองเพื่อว่าให้รุ่นพี่ที่เขาอายุเต็มได้ลองเล่นก่อน
อ่า อ่า อืม อืม อืมต้องเร่งเครื่องเร่งฟอร์มหน่อยนะแต่เด็กมันจะมีช่วงอายุของมันแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่ครับ
จังหวะที่มันขึ้นมาคุณต้องพุ่งให้สุด
ครับแต่ถ้าเกิดขึ้นไม่ได้นี่ก็ลำบากแล้วมันได้โอกาสแล้วต้องทำให้ได้ไง
นะฮะ ของเรายังใจดีนะทีมชาติเราหรือว่าประเทศเราเนี่ยคือถ้ายังขึ้นไม่ได้มันยังมีแมตช์อื่นแมตช์หน้าลองไปยุโรปดิ
ยาว
นัดเดียว
ยาวต้องไปสร้างตัวเองสโมสรใหม่เลย
ใช่มันเปลี่ยนทีมเลย
เขาวนอย่างนี้เลยครับ
ใช่เพราะคนมันรอพระอันดับเยอะมากนะครับแต่ทำไมถึงจับธวัชชัยอินประโคนไปยืนวิงซ้ายเลยครับ
ใช่ครับ ครับ คือ ธวัชชัยประโคนเนี่ยโดดเด่นทางเกมลุกแล้วหลังๆเนี่ยซึ่งผมดูก็เล่นเกมลุกเยอะเพราะนั้นผมเชื่อว่าโค้ชวังอาจจะลองใช้ ริมเส้นซ้ายบนเลยเพราะว่านัดแรกเนี่ยตีมอร์เนี่ยเขาไม่ได้ลงแล้วผมคิดว่านัดเนี้ยเขาได้เล่นแน่
เพิ่งมาไงอัตพลถอดไปนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้ก็มีความโดดเด่นอยู่แล้ว
เข้าใจ เกมลุกโดดเด่นมาก
เกมรุกแต่เกมรับเดี๋ยวต้องมาดูว่าถ้าเล่นแบ็กซ้ายได้ด้วยไหม
เกมรับอาจจะยังไม่ดีพออาจจะต้องให้ชัยพลหรือพลเอกเนี่ยลงกันตลอด
ครับนะครับขณะที่ทางด้านขวาก็ตัวเลือกก็ไม่ได้เยอะมากก็ศิรภพวันดีครับ
ครับ ผมคิดว่าก็ยังใช้คนนี้อยู่
ครับ
เพราะว่าก็ยังให้โอกาสได้เล่นนัดนี้อยู่
นะครับและก็หน้าเป้าครับยศกรบูรพา
ตอนแรกผมคิดนะแต่มองแล้วว่าก็ต้องเป็นยศกรเพราะยศกรเขาก็ได้พักกับทีมเต็มที่เพราะนั้นเนี่ยน่าจะได้ลงเล่นแน่นอน
นะครับก็เรียกได้ว่าเกมนี้มี rotation มีหมุนเวียนนะครับแล้วก็ใช้ตัวผู้เล่นที่แบบเอาชัวร์ไว้ด้วย
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องกังวลเนี่ยในเกมนี้มีอะไรบ้างไหม
อย่าเจ็บ
ครับ
อย่าโดนเหลืองหรืออย่าโดนแดงประคองเต็งเท่านั้นเอง ไม่มีอะไรมากกว่านี้แค่นั้นเองครับ
เรื่องรูปแบบการแข่งขันที่จะโจมตีเขาว่า
เชื่อว่าเรามีเวลาเยอะโค้ชวังก็ทำให้รูปแบบมันชัดขึ้นเด็กเข้าใจมากขึ้นระหว่างการคุยระหว่างซ้อมเพราะนั้นเราจะเห็นรูปแบบที่โค้ชวังต้องการอย่างแน่นอนอย่างโค้ชวังเขาเก่งเรื่องมิดฟิลด์ตัวรับ2คน
แต่ไม่เร่ง
รับ2คนและคนหนึ่งขึ้นเกมรุกสลับไปเงี้ยค่อนข้างเก่ง
ก็เดี๋ยวรอดูตรงนี้ว่ารูปแบบที่ชัดเจนจะเป็นยังไง
ครับ ใช่ครับ
ฟันธงครับทีมชาติไทยเจอสิงคโปร์
ผมว่าชนะ 2-0 นะ
สบายๆ
สบายๆอ่ะ 2-0 ขึ้นไปอ่ะแต่ผมตีว่า 2-0
ชิวๆผมให้เยอะกว่าหน่อยเป็น 3-0 ไปเลย
ผมมองว่านัดนี้แล้วก็ถ้าเกิดครึ่งแรกยิงเร็วเงี้ยโอกาสดาวรุ่งหรือคนที่ไม่ลงมาเยอะเลยครึ่งหลัง
นะครับก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะครับวันนี้ประมาณนี้เราเข้ารอบแน่ๆแหละนะครับแต่จะเจอใครเดี๋ยวมาดูกันนะครับถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมกด
ครับ ครับ
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม 3 ชั้นดูทางนี้เลยนะครับพื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับและต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับสามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลยและที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง 50% ในทุกเดือนโดยไม่ต้องติดเองแบบนี้อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ